แบบมันเจ็บในท้อง
เจ็บในท้อง
เจ็บในท้อง
ค่ะ
แล้วทานอะไรเข้าไปนี่จะอาเจียนออกหมด
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มาที่จังหวัดราชบุรีนะคะตำบลแก้มอ้นมาพบคุณลุงได้ทราบว่าคุณลุงเนี่ยป่วยมีอาการของโรคประจำตัวเดี๋ยวลองคุยกับคุณลุงดูนะคะว่าคุณลุงป่วยเป็นอะไรคุณลุงแนะนำตัวอีกครั้งนึง
ครับผมชื่อจันทร์ดอกขจร อยู่บ้านเลขที่ 29/3
ค่ะ
อำเภอตำบลแก้มอ้น อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ค่ะอายุเท่าไหร่นะคะคุณลุง
อายุ 51 ปีย่าง 52
ค่ะตอนนี้ป่วยเป็นอะไรคะ
ตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
มะเร็งที่
ขั้นสุดท้าย
ขั้นสุดท้ายหนูกำลังจะถามเลยว่าขั้นไหน
ครับ ขั้นสุดท้าย
ค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะที่ไหนคะ ที
ที่กระเพาะอาหาร
ที่กระเพาะอาหารค่ะ
รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคร้ายแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่ามีคนก็ทักมาว่า น้าเนี่ยมันซีดนะ
ค่ะ
หน้าซีดหน้าเหลืองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้พอเราอาบน้ำเสร็จแล้วมาส่องกระจกดูจริงเว้ย
ค่ะ
หน้าเราซีดแล้วเราเหลืองมาก
ค่ะ
เรามือตีนนี่มันมองดูมันไม่เหมือนลูกเหมือนเมียเราเลยมันไม่มีสีเลือดเราก็เข้าใจว่าเรานี่เป็นแน่นอน
ไม่มีสีเลือดอาจจะ หนูนิดนึงตะกี้นี้คุณลุงเล่าให้หนูฟังว่าตรงสะดือมันเป็นยังไงนะคะ
มันหมอเขาบอกเกิดแล้วนะแต่ว่านะเนี่ยมันเป็นก้อน
อืม อืม
กดดูได้ไม่เจ็บ
อ๋อแต่คุณลุงไม่เจ็บ
ครับไม่เจ็บ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
โอ้แต่ผ่ายาวมากเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยมันเกิดแล้ว
ผ่าตั้งแต่ใต้ลิ้นปี่ตรงชายโครง
ติดลิ้นปี่
ลงไปใต้สะดือ
ใต้ตะ
ค่ะแล้วน้ำหนักลงจาก60ตะกี้ 68ลดลงเหลือตอนนี้คือ37
68 ตอนนี้ 37.5 ขีด
โอ้ลดลงไปหลายโลนะ ค่ะแล้วตอนนี้ข้าวปลาอาหารนะทานได้
ตอนนี้ทานข้าวต้ม
ทานข้าวต้ม
เพราะว่าผมไปหาหมอมาเมื่อ 2-3 วันนี้ว่า
อ่า
เขาบอกให้กินอาหารเร็วมันกลืนอะไรไม่ลง
เอากลืนอะไรไม่ลง
กลืนอะไรไม่ลงจะอาเจียน
ค่ะ
อย่างน้ำเนี่ยกลืนไป3อึกเนี่ยมันจะลงไม่ทันหรอก มันจะค่อยๆลงไปแต่ว่ามันอาเจียนออกก่อน
อืม อืม
ที่เหลือนะมันจะอาเจียนออกก่อนเลย
ก็คือทานได้แต่พอทานแล้วก็เดี๋ยวก็จะอาเจียนละ
ฮะทานได้
แทบไม่เหลือเลย
แบบเหมือนอย่างข้างในเนี่ย มันไม่รับอะไรสักอย่าง
มันไม่รับ วันนี้หนูจะมาแนะนำคุณลุงให้ทานน้ำสมุนไพร อันนี้ตรงนี้ไม่ใช่ยานะคะเป็นอาหารเสริมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ชื่อเฮคาราเป็นน้ำสมุนไพรที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลัก7ชนิด เป็นสมุนไพรที่จะมี สรรพคุณในเรื่องของการช่วยภายในร่างกายนะคะเริ่มตั้งแต่ปรับสมดุลเลย แล้วก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน แต่มีอยู่ตัวหนึ่งน้ำคาวตองเนี่ยตัวนี้จะมีสรรพคุณในเรื่องของมะเร็งภายใน ตับไตหัวใจม้ามปอดพวกนี้จะมีสรรพคุณโดยตรงเลยนะคะ เฉพาะในส่วนของคาวตอง แต่ในส่วนอื่นเนี่ยประสานกันแล้วนะคะ ของเราจะมีเป็นคาวตองปัญจขันธ์เห็ดหลินจือ น้ำคำฝอยมะลุมกระชายดำพวกนี้เวลาประสานกันแล้วจะไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย อย่างที่หนูบอกคุณลุงว่าคือมะเร็งเนี่ยมันจะเกิดจากเซลล์ของเราเนี่ยที่ผิดปกติ แล้วภูมิคุ้มกันของเราอาจจะมีไม่มากพอจนตรวจเจอแล้วทำลายมัน แต่หลังจากที่โรคมันเกิดเนี่ยพอทำลายมันไม่ได้โรคเกิด ตัวนี้จะไปช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพิ่มมากขึ้น ตัวนี้จะไปทำงานเยียวยาตัวเองนะคะ เดี๋ยวคุณลุงลองทานดูวิธีทานนะคะหนูจะมีแก้วให้ ก่อนทานนี่ต้องเขย่าก่อนเขย่าให้ มันเข้ากันนะคะ แล้วก็แก้วเนี้ย
นี่ทีหลังข้าวใช่ไหม
ทานก่อนอาหาร
อ๋อ
ทานทีละช้อนชา
ช้อนกินข้าวเรา
อาหาร ใช่ช้อนชาค่ะ ช้อนชาเล็กอะ ช้อนชาชงกาแฟเอาอย่างนั้นก่อนค่ะ1ช้อนชาก่อน
อ๋อ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลย4มื้อนะคะ ทีละช้อนชาช้อนชาดื่มน้ำตามเยอะๆแต่ถ้าคุณลุงตอนเนี้ยดื่มน้ำตามแล้วอาเจียนอะไรให้ดื่มทีละน้อย พยายาม
แต่ถ้าเกิดว่า กินนี่ลงไปแล้วดื่มน้ำเนี่ยนี่จะไม่ออก
ไม่ออกค่ะคือ
ไม่ออกหรอกออกแต่น้ำอย่างเดียว
อ่ะงั้นคือ
ถ้าเกิดอาเจียนนะออกแต่น้ำอย่างเดียว
ไม่เป็นไรตรงนี้หนูกำลังจะบอกคุณลุงว่าทานไปแล้วดื่มน้ำเท่าที่ทานได้ จากนั้นระหว่างวันเนี่ยให้ทานน้ำเยอะๆเรื่อยๆดื่มทีละหน่อยทีละจิบทีละอะไรเท่าที่เราจะ
วันละ4 เวลา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ4เวลาหนูต้องการให้ทยอยมื้อใส่คือเราจะไม่ใส่เยอะทีเดียว จนกว่าวันแรกเนี่ยถ้า4เวลาแล้วเนี่ยคุณลุงไม่รู้สึกอะไรว่าปวดเมื่อยหรืออะไรหรือมีอาการที่คุณลุงเพิ่มเป็น1ช้อนโต๊ะ เวลา4เวลาเหมือนกันเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ากิน1ช้อนโต๊ะแล้วรู้สึกดีได้ครึ่งแก้วนี้ ขยับ3ครั้งนะคะ ขยับสังเกตอาการตัวเอง เพราะว่าที่หนูต้องบอกอย่างเงี้ย หนูไม่สามารถที่จะบอกกลางๆได้ให้กินเหมือนกันหมดเพราะหนูรู้อาการอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องปรับตามสภาพที่เราเป็น เดี๋ยวคุณลุงทานอย่างที่หนูบอกแล้วเดี๋ยวหนูจะมาหาคุณลุงอีก
ครับ
จะตามผลเป็นระยะนะคะ
รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคร้ายแน่นอน
ค่ะ
หน้าซีดหน้าเหลืองอะไรเงี้ย
แล้วลุงน้อยกินยาปริมาณเนี่ยก็คือเริ่มด้วย1ช้อนชา3มื้อ
3 มื้อ
เช้าเย็นก่อนนอนใช่ไหมคะแล้วกินอย่างนี้ไปกี่วัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งไอ้ที่ว่าท้องเริ่มร้อนเริ่มอะไรเงี้ยอาทิตย์หนึ่งคือรู้สึกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อาทิตย์แรก
อาทิตย์หนึ่ง รู้สึกได้ มีการเปลี่ยนแปลง แล้วพอมาที่โทรคุยกันให้เพิ่มปริมาณ
อืม
ที่ว่าโทรมาบอกผมให้เพิ่มเป็นมันให้กินมากกว่านั้นอีก
ค่ะ
ผมก็เทแบบ ครึ่งแก้วของเขาอะนะครึ่งแก้วของเขา
ค่ะๆๆ
บางทีก็ครึ่งแก้วกว่านิดๆมันจะเทแบบให้พอดีไม่ได้อย่างเงี้ย รู้สึกว่ามองเหมือนมันดีขึ้นกว่าเขาเยอะ เนี่ยจนปัจจุบันเนี่ย
ก็เท่าเดิมเท่าที่หนูบอก
เท่าเดิม ไม่เต็มแก้ว
ค่ะ
เหลือประมาณสักขนาดเนี้ยเต็มแก้วเนี่ย
อ๋อก็เยอะ
ผมกินเยอะเยอะกว่าครึ่ง
ค่ะ ค่ะ แล้วอาการที่ว่าลำไส้ตันแล้วรู้สึกว่าอาหารมันไปเลี้ยงไม่ได้เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงอะคะ
ตอนนี้มันดีแล้วอะ
มันดีคือความรู้สึกลุงน้อยว่ายังไงนะ
ความรู้สึกผมว่าเหมือนมันอิ่มในท้อง
อา
แต่ตามหลักผมจะกินมากกว่านี้ วันหนึ่งต้องมี 4-5 ครั้งกินข้าวกินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วก
อา อา เพื่อให้มันเหลือบ้าง
ให้มันเหลือบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนี้กิน
อืม
มองเหมือนมันว่ามันอิ่มเหมือนเดิมเหมือนว่าเราไม่เป็นอะไรแล้ว
กี่มื้อคะตอนนี้กิน
ก็กิน 3มื้อเต็มที่ 4มื้อเนี่ยผมกิน
4-5มื้อเหมือนเดิม 3 มื้อ อ๋อแล้วที่บอกลำไส้เหมือนมันความรู้สึกเหมือนมันลงยังไงนะคุณลุงน้อย
เหมือนมันลงแบบมันบึ้ดลงไปเงี้ยแล้วกลืนน้ำเหมือนมันพาลงกึบลงไปเงี้ย
อา อา
เหมือนมือเอื้อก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 น้ำได้แล้วอะ
อืม
ทีแรกเลยมันเอื้อกเอื้อกไม่ได้
อืม
เอื้อกเอื้อกนี่จะออกหมดเลย
อืม
ทีแรกก่อนที่ว่าผมจะกินยาตัวเนี้ย
ค่ะ
ผมเคยกินข้าวลงมาก่อน
อืม
จากผ่าตัดมาผมเคยกินข้าวลงแล้วมันเจ็บในกระเพาะกินข้าวลงแล้วมันเจ็บในกระเพาะกินไปกินไปกินไปตอนนี้มันเลยหายเจ็บก็เลยกลายเป็นไม่ลงตัน
อืม อืมแล้วเพราะเราไม่ได้ถ่ายได้ด้วย
ครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มกินได้อีกแล้ว
อ๋อ เริ่มไปลงที่กระเพาะอีกแล้ว
แล้วเริ่มลงที่กระเพาะแล้วเจ็บเหมือนเดิมพออยู่มาอยู่มาเนี่ยวันที่3มันเจ็บอยู่3วันเองแต่ตอนนี้มันไม่เจ็บแล้ว
อืม
จากทานเฮคาร่าลงไปเนี่ยไม่เจ็บแล้ว
อ๋อ อืม
เนี่ยตอนนี้หายเจ็บแล้ว เมื่อสักพักหนึ่งเนี่ยกินข้าวกลางวันข้าวเที่ยง
อืม ค่ะ
ก็ไม่เจ็บ ก็คือลงดี
ไม่เจ็บแล้ว เออกลืนลงดี
คือลงดีน้ำก็ลงดี
ลงดีแล้วอาเจียนไหมคะที่ทานไปเมื่อกลางวันน่ะ
ไม่อาเจียนละโอ้ยว่าไม่อาเจียนอาเจียนหน่อยนึง
ไม่อาเจียน อา
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมมีความรู้สึกว่า ฉี่บ่อย
อืม
ถ้าฉี่บ่อยนี่คือน้ำลงแล้ว น้ำนี่ลงไปเลี้ยงแล้ว
อืม อ้าวก่อนหน้านั้นไม่เป็นเหรอ
ไม่ฉี่
เหรอ
ไม่ฉี่ฉี่นี่คือหยดนับได้เลย
อืม อืมตอนหนูมาครั้งแรกเนี่ยเรื่องการขับถ่ายนี่คือตอนนั้นเป็นยังไงคะ
มันยังปกติอยู่ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายปกติของลุงน้อยคือไม่ถ่าย
ทานมาประมาณ2วัน
ค่ะ
ถึงถ่าย
รู้สึกอย่างไรบ้างตอนเนี้ยถึงเวลาเนี้ย
รู้สึกดีใจที่ว่าแบบกินข้าวได้แล้วอ้วกออกไม่มากไม่หมด
ไม่หมดไม่เหมือนเมื่อก่อนที่อ้วกออกหมด
ก็คงจะอยู่กับลูกกับเมียได้นานอีกหน่อยนึง
อืม
เพราะว่ามีอาหารเลี้ยงร่างกายแล้ว
อืม
ตอนนี้ผมดีใจ
จากที่ว่าลำไส้ตันสนิทเหมือนที่น้องเขาว่าเนี่ย
ครับตอนแรก
แล้วรู้สึกกินอะไรอ้วกออกไม่เข้าไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยกลายเป็น
มันจะเครียดมากไง
อา
เดี๋ยวนี้มันไม่เครียด
อืม
นั่งดู ลูกทำงานทำลงในไร่ได้ไม่เครียดยิ่งพออาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะโอ้เหมือนมัน มองเหมือนมันกระชุ่มกระชวยเหมือนเก่าๆเหมือนเดิมๆอะ
ไปหาหมอมาแล้วหมอยังให้ยามาทานเหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิม
ค่ะลุงน้อยก็ทานเฮคาราควบคู่กันไป
คู่กันไป
ค่ะความรู้สึกลุงน้อยเนี่ย จากวันเนี้ย ลุงน้อยคิดว่าถ้าทานต่อเนื่องเฮคาราต่อเนื่อง มันจะช่วยได้ถึงไหน
ผมว่าเฮคาราตัวเนี้ยดีแน่นอน
ตัวนี้ของลุงน้อยใช่ตัวนี้เปล่า
ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะลุงน้อยรู้สึกกับมันยังไง
รู้สึกว่ายาตัวเนี้ยดีแน่นอน
ใช้ยา
ผมเรียกยานะครับมันถนัดที่ว่ายา
ค่ะ
ผมเป็นคนโบราณ
ค่ะ
ขอเรียกยาว่ายาตัวเนี้ยช่วยคนได้แน่นอน ถ้าเกิด ช่วยคนไม่ได้จริง ผมกินเข้าไปแล้วเนี่ยผมจะไม่มีความรู้สึกอย่างนี้
อืม
นี่ในใจจริงผมเลยนะผมมีความรู้สึกว่าพอทานไอ้เฮคาร่าเข้าไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
จากที่ผมแย่เดินก็ไม่ค่อยจะไหว
อืม
ก็ดูที่มาหาผมแรกผมเดินสะเงาะสะแงะสะเงาะสะแงะแต่ตอนนี้ผมเรี่ยวแรงดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะไอ้ที่คิดว่าขอให้อยู่ กับไปอีกนานสักหน่อยตอนนี้ลุงน้อยคิดมากกว่านั้นหรือยัง
อีกนานสักหน่อย ก็คิดแบบ
แอบคิดแอบคิดแอบคิด
แอบคิดเผื่อๆไว้น้อยๆ
แอบคิดไว้ว่า มันมั่นใจกับมันอะ
มันมั่นใจกับตัวเนี้ย <laughs> อยาก
ว่ามันจะทำให้
จะทำให้ผม มันอาจจะพินิหารก็ได้อาจจะทำให้ผมหายเลยก็ได้ใครจะรู้
ถึงขั้นหายเลย
ครับ
จากที่หวังไว้แค่ขอกินข้าวได้ขออยู่ดูลูกนานหน่อยจากที่ไม่มีแรงเดินออกไปดูลูก
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ออกไปดูได้แล้วว่าลูกทำอะไรใช่ไหมคะ
ผมเดินไปเก็บผักเก็บอะไรชายรั้วได้แล้วอะ
เอาเหรอ
ตอนเนี้ย
จาก
แล้วไม่เหนื่อยแล้วไม่ปวด
ไม่มีจากไม่มีแรง
จากไม่มีแรงเลย
ก็เนี่ยค่ะต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะคะพอฟังแล้วเนี่ยได้ผลน่าพอใจมากๆค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาตามดูกันต่อไปนี่เพียงแค่ขวดครึ่งนะคะของเฮคาร่าเนี่ยลุงน้อยดีขึ้นได้อย่างนี้แล้วเราจะมาดูค่ะว่าลุงน้อยจะเปลี่ยนแปลงตามที่ลุงน้อยคาดหวังไว้เนี่ยว่าจะดีขึ้นไปกว่านี้ในขวดที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปนะคะวันนี้หนูรบกวนเวลาแค่นี้แล้วเดี๋ยวหนูจะมาหาอีกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ